พวกแกว่าดาราเนี่ยฉีดผิวอะ ดาราฉีดผิว กินวิตามินป่ะกินวิตาคนธรรมดายังกินกูต้าแบ็กเมจิกเลยฉีดผิวกินวิตามินป่ะหรือว่า burn fat burn fat ที่ท้อง burn fat กันฉีดผิวกินวิตามินป่ะ เข้าคลินิก ฉีดโบท็อกป่ะ ฉันว่านะแค่หน้ากับหุ่นหรือฉีดวิตามินเนี่ยล่อไปเดือนหนึ่งแสนกว่าบาทเลยนะพวกข้ามเนี่ยของดารา หรือผู้หญิงที่เขาสวยๆที่ฉันเคยเดินในห้างอ่ะ สวยๆอ่ะแบบ ผู้หญิงพวกที่ ผู้หญิงสวยๆอ่ะคือที่แบบ เหมือนดารานักศึกษาที่สวยๆอ่ะฉีดผิวโบท็อกร้อยไหมเดือนหนึ่งล่อไปแสนกว่าบาทนะพวกเนี้ยเพราะงั้นความสวยทุกอย่างคือเงินทองนะครับ ใครอยากได้ผู้หญิงสวยๆสวยๆเพราะ ต้องแลกมาด้วยเงินทองนะครับเงินทองซื้อความสวยนะ